อิมินา สักกา
เรนะ
ตัง
ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ
สวากขา
โตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ
สุปฏิปัน
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
นะโมตัสสะภะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโส ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติทิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจ ตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ
บาหุงสหัส
สมาภิเนมิตาสาวทันตังคีเมฆารังพุทิตาโกรสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคารานิมาราติเรกมภิโยชิตาสาภารันติงโครัมปนารวกมาธรรมตาทยาขังขันติสุจันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานินาราคิริงคชวรังอธิมาตาภูตังกาวากิจากามสนีวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิอุกิตากาธรรมติหาจสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมารวันตังอิทิ สังกามโนชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิคตวานากาธมุตารังอิวะกัมพินิยาจินจายตุทวจนังชนะกายมาเจสันเตนะโส มวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจตวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมานังอติอันตปุตังปัญญาปฏิปัจจริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชกังวิพุทังมหิทิงปุเตนะเทระภุชเกนะธรรมาปยันโตอิตุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหติติภุชเกนะสุตันทหาตังธัมมังวิสุทธิสุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสารเตมตันทิหิตวานาเนกวิวิธานิชุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย
มหาการุณิโก
นาโถหิตายาสาภปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัญจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวันตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปาราชิตปันลังเกสีเสปทวิปุคะเรอภิเส เกสาภพุทธานังอาคัมปโตปโมทติสุนาคาตัง
สุมัง
คารังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานรพันตเท ปทากิเน
พร้อมกัน มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิติตัง
สาธุโอกาสะอามะพันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
อิมานิ
อิมานิ
มายังพันเต
มายังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนสยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง ทีฆารตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวายภัตตาหาร
ขอน้อมถวายภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์และความสุข
เพื่อประโยชน์และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ ก่อนเราสิได้รับพรเป็นภาษาบาลีเนาะ ก็เป็นปกติเป็นประเพณีของวัดเฮา ก็ต้องมีการเว้าสมโภชนียกถา อันนี้ก็ อนุโมทนาบุญนะครับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พ่อออกแม่ออกวัดเฮาทุกผู้ทุกคนเนาะก็ทำบุญประจำวันพุธก็ถือว่าเป็น นิจบุญ บุญนิจบุญ นิจกุศลบุญที่เราทำเป็นประจำนะเนาะ ถ้าเป็นประเทศไทยเราก็มีการทำบุญตักบาตรแหละก็เรียกว่านิจบุญนิจกุศล หรือถ้าเป็นศีลก็นิจศีลนะรักษาศีลที่เป็นประจำนี่เราทำบุญเราก็เรียกว่านิจบุญนิจกุศล มาถวายบุญเอามาถวายภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพล ก่อนอื่นก็ต้องอนุโมทนาญาติโยมบ้านเราเนาะที่ได้ ทำบุญต่อเนื่องกันตลอดยาวนานไม่ว่าจะเป็น พระมาจากไหนต่อไหนก็ไม่เพลี่ยงพล้ำอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ ถึงแม้ว่าจำนวน ญาติโยมวัดเราจะน้อยแต่ก็ อาหารก็ไม่ได้น้อยเลย ครูบาอาจารย์ก็สะท้อนมาว่าไปวัดโปรดเกศนี่อบอุ่นว่าอย่างนั้น ล่าสุดก็มีหลวงพ่ออาจารย์เจ้าคุณ พระ ราชวชิรวิเทศเพิ่นเป็นรองประธานได้เป็นรองประธานสมัชชาสงฆ์ไทยเฮา ก็บ่เป็นพระธรรมดาที่เป็นพระอันดับต้นๆของอเมริกาครับ เพิ่นก็ประทับใจเพิ่นก็ฝากขอบคุณมา ญาติโยมเฮาก็มีกำลังใจเนาะ ให้กำลังใจกันไปให้กำลังใจกันมา แต่เพราะว่าเฮาอยู่นำกันก็ต้องอยู่ด้วยกำลังใจ มีการให้กำลังใจมีการยกย่องกัน แต่เฮาหมดกำลังใจแล้วเนาะโอ้ยชีวิตมันก็ บ่มีพลังเด้ ตามธรรมดาคนเฮาปุถุชนคนธรรมดาก็ต้องการกำลังใจกัน ผู้ใดเฮ็ดดีผู้ใดเพิ่นเฮ็ดดีเฮาต้องย่องเพิ่นให้กำลังใจเพิ่นเนาะ คือจังญาติโยมวัดเฮานี่ล่ะ เฮ็ดดีเฮาก็ต้องย่อง เฮาก็ต้องให้กำลังใจกัน คนเบิดกำลังใจบางทีแล้วก็ ประคองชีวิตบ่ได้ก็ผูกคอตายหมดแล้ว เสียอะไรก็เสียได้อย่าเสียกำลังใจว่าซั่น
เสียอะไรก็ได้อย่าเสียกำลังใจสิ้นอะไรก็ได้แต่อย่าสิ้นปัญญาบ่ โอ้อันนี้เป็นคำสอนที่แน่นอนอีหลีต่อไป ล่าสุดก็มีพระเพิ่นเสียกำลังใจไหม โอ้เพิ่นผูกคอตายให้จังไดนี่ล่ะว่าเพิ่นว่ารัฐบาลบีบเพิ่นนะ ให้เพิ่นเฮ็ดบัญชีว่าซั่นเพิ่นเฮ็ดบ่เป็น เพิ่นก็เลยฆ่าตัวตาย เพราะว่าเป็นรัฐบาลศาสตร์เพิ่นเนาะเป็นพระเป็นเจ้าเพิ่นก็ คือว่าล่ะเพิ่นก็หนักใจเพิ่นบ่มีช่องทางสิระบายเนาะ เพิ่นก็สิเรียนเทคโนโลยีบ่เป็นนั่นจังได๋บ่นี้เพิ่นบ่มีทางออกก็ เรียกว่าฆ่าตัวตาย การฆ่าตัวตายภาษาหนึ่งเราก็เอิ้นว่า อัตตวินิบาตเนาะอัตตวินิบาตกรรมคือการฆ่าตัวตาย อันนี้ ก็บาปหนักว่าต่อไปเนาะเป็นบาปหนัก บาปแล้วบาปอีกเพราะว่าคนฆ่าตัวตายเพิ่นว่ามี
จะพาฆ่าตัวตายมันก็สิบาปอยู่
พระเพิ่นฆ่าตัวตายนะ
เพิ่นก็จำศีลจำ
เพิ่นก็สิเบิดทางออกเบิดกำลังใจบ่มีกำลังใจที่อยู่ไปนะ คิดไปไสก็คิดบ่ออกจังซี่นะเพิ่นก็เลยฆ่าตัวตาย ก็เป็นข่าวดังทั่วประเทศไทยดอกเพราะว่า รัฐบาลบีบว่าเดี๋ยวนี้ต้องมีการเฮ็ดบัญชีรายรับรายจ่ายชัดเจน บางวัดเพิ่นบ่มีคนมีความรู้ในการเฮ็ดบัญชีเด้เพิ่นอยู่แต่ หลวงตาหลวงปู่หลวงตาเนาะ กับพระหนุ่มเณรน้อยเพิ่นก็ คิดบ่ออกนะ แล้วก็ มันหลายอย่างเนี่ยก็เอาพระไปเป็นเจ้าหน้าที่ บ้านเมืองนำเป็น ก็เป็นมีกฎหมายผิดปฏิคันบริหารเงินผิดประเภทกับผิดกฎหมายนำจังนะ เอาพระไปเป็นเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนำมันก็เลยยุ่งตอนนี้เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็เขาแค่กำลังพิจารณาว่าสิ ยกกฎหมายตัวนี้ออกไปบ่ให้พระเป็นเจ้าหน้าที่ บ่ซั่นให้เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสให้เพิ่นบริหาร ในฐานะในหน้าที่เป็นเจ้าอาวาสอย่างเดียวบ่ต้อง มีผลในการ รายงานบัญชีให้ท่านให้ รัฐบาลรู้ว่าทำไมแยกแยะกัน อันนี้ก็เป็นส่วนที่ นายและตัวเพิ่นเห็นใจเพิ่นอยู่ที่ประเทศไทยเนาะ กำลังวุ่นวายกันอยู่ ตอนนี้เขาบอกกันเบิดกำลังใจเนาะผมพูดกำลังใจมันก็ เอ็กซ์ปายไป เอ็กซ์ปายจะร้องไปตัดช่องมาแต่พ่อโตไป แต่ว่า ชีวิตหลังความตายมันบ่ได้มีความสุขเลยมันหนักกว่าเก่าเด้ หนีเสือปะจระเข้เด้ บ่แม่นว่า
เป็นจระเข้จระเข้
หนีเสือปะจระเข้แล้ว คิดว่าเจ้าของตายแล้วสิเบิดความทุกข์อุ้มนั่นแล้วทุกข์หนักกว่าเก่าอีกเด้ เพราะซั่นก็
แต่เพิ่นมีปัญหาหลายอย่างแล้วเพิ่นส่วนตัวเพิ่นฆ่าตัวตาย
เพราะซั่นเป็นพระเป็นเจ้าเฮาก็ต้องทนเนาะ บางเทื่อ คือบาปว่าหาไว้ศาสตร์หมายถึงเพิ่นก็สิผูกคอตายอยู่จั่งซั้นนะก็
ฮอดอายุเท่านี้
วิญญาณก็สิกลับมาผูกคอตาย
เออฮอดแต่ตอนนี้อายุนี้ก็ฆ่าตัวตายนะทุกเส้นทุกชาติ
แม่น วิญญาณก็สิฆ่าตัวตายอยู่จั่งซั้นจั่งซั้น
อืม ฮอดเมื่อฮอดยามกำขาดลง
เฮ็ดบุญหยังจังชีวิตจ้ะอาจารย์
อยู่บนเวียด500ชาติ
แม่น ก็เคยเจอกับประมาณนั่นล่ะแต่ว่าจริงๆแล้ว เราก็บ่รู้ว่าการให้ผลของกรรมเนี่ยมันก็วิเคราะห์ยากอยู่เนาะมันเป็นอจินไตยนะ เราบอกจังไดมันก็บ่สามารถที่สิควบคุมได้เบิดคือพระพุทธเจ้าเนาะ แต่ว่าเพิ่นว่า500ชาติก็ชาติบ่แม่นชาติตายแล้วเกิดอีกเกิดอีกซั่นเด้ หมายว่าวิญญาณสิกลับมาผูกคอตายเวียน
อือฮึ
มาเฮ็ดกรรมซ้ำๆอยู่ในคืนนั้นน่ะ นะถึงเวลากรรมมันก็หมดก็สิกลับมาอีกมาผูกอยู่ซั่นวิญญาณก็ผูกอยู่ซั่นจนกว่าสิหมดกรรมเนาะ
เวลานั้นโมงนั้น บ่ได้ไปเกิดไปขาย
อันนี้ก็ นักปราชญ์เพิ่นเว้ามาเนาะ เฮาก็ ยังบ่รู้คือกัน แต่ก็ตอนนี้ก็กำลังมีการเว้าว่าสิให้พระ บ่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับบัญชีแล้วนะ ทนายก็จะมีทนายกองทัพธรรมกำลังสิช่วยพระอยู่ตอนนี้เนาะ ตามที่เฮารู้จักมื้อนี้ก็อนุโมทนาบุญเนาะกับญาติโยมของออกเข้าเนาะ ที่ว่าเป็นอจลศรัทธาศรัทธาบ่หวั่นไหว ศรัทธามั่นคงแน่นแฟ้นต่อพระรัตนตรัยก็ถือว่าเป็นคุณธรรมของพระโสดาบันเพิ่นเด้เนาะ หมู่เจ้าก็ได้ พระโสดาบันเพิ่นสิบ่มีความหวั่นไหวในศรัทธาศรัทธาที่มั่นคงแน่นแฟ้นก็เอิ้นว่าอจลศรัทธาศรัทธาบ่หวั่นไหว คันผู้ใดศรัทธาหวั่นไหวงอนแง่นค่อนแค้นนี่ก็โอ้ยก็ลำบากอยู่ เฮ็ดให้ชีวิตเจ้าของลำบากแล้ววัดว่าก็บ่มีไผอุปถัมภ์เนาะ โอเคได้เวลาพอดีเนาะ เวลาพอดีต่อไปก็ยาน้ำรับพรภาษาเป็นภาษาบาลี ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติ ยุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ปารัง
อิมินาปุญญกรรมเมนะ
อุปัชฌายาคุณุตระอาจาริยุป ปการจมาทาปิตาจยาตากาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตามาราปิจาพมมาราชอินทาจโลกปราชเทวตายโมมิตามนุสาจมาชาตาเวริกาปิจาสเปสตาสุขีโหตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิทังเกสุขิปังปะเปทาโวมาตังอิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนาจักขิปาหังสุราเปเจวทานุปาทานาเชทานังเยสันตาเนหินาธรรมายาวานิปานาโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายตาชโตภเวภเวอุชุจิตังสติปัญญาสันเลโควิริยังหินามาราระปันตุโนกาสังกาตุนจวิริเยสุเมพุทธาธิปาวโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะ มาโรกาสังรพันตุมา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ